แหมสวัสดีมากมายเดี๋ยวสหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอย Do นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลินซึ่งในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ท่านผู้ชมขอมาอีกแล้วครับ ซึ่งในพักหลังมานี้ก็มีท่านผู้ชมหลายคนก็ขอมาหลายตอนเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนก่อนดีนะครับ ผมก็เลยอ่ะใครมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วกัน ส่วนใครมาหลังก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าขอไว้แล้วก็ได้แน่นอน แต่ก็ต้องเรียงตามคิวนะครับ โอเคสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็เป็นชื่อตอนว่าเด็กๆ หรือว่า The Kid นั่นเอง อ่ะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลย เปิดเรื่องมาก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ออกมาจากโรงพยาบาล ซึ่งผมขอเรียกว่านางเอกกันแล้วกันนะครับ เธอก็อุ้มลูกน้อยของเธอออกมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเธอเพิ่งคลอดลูกแล้วออกมาจากโรงพยาบาล แต่ว่าเธอไม่มีสามีนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยเธอเองก็เคยมีคนรักนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเลิกลากันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าตั้งท้อง แล้วอดีตคนรักของเธอก็ไม่รู้นะครับว่าเธอท้อง และดูเหมือนว่าทั้งคู่นี่ก็จะเลิกลาแล้วก็ขาดการติดต่อกันไป และเนื่องจากเธอไม่มีบ้านนะครับ ไม่มีสามีก็แล้วก็ไม่มีเงิน เธอก็เลยคิดหนักเลยครับว่าพอมีลูกเนี่ยจะทำยังไง เพราะว่าหากินแค่ตัวคนเดียวก็ลำบากแล้วครับ เธอก็เลยตัดสินใจทิ้งลูกตัวเองไว้ที่รถเศรษฐีครับที่จอดไว้หน้าบ้าน
เออแม่จำเป็นนะลูก
แต่เผอิญก็มีโจรสองคนครับก็มาขโมยรถของเศรษฐีไปแล้วขับออกไปเลย โดยหารู้ไม่ว่ามีเด็กน้อยนั้นติดอยู่ในรถด้วย พอมาถึงที่สลัมโจรก็จอดพักรถนะครับ และเด็กน้อยก็ร้อง
เอ๊ะ
เอ๊ะ นี่มันเสียงเด็กหรือเสียงแพะวะ พอโจรรู้ว่ามีเด็กอยู่ในรถนะครับ เขาก็อุ้มเด็กออกมาแล้วก็ทิ้งไว้ตรงข้างถังขยะ และโจรทั้งสองก็ขับรถหนีไป และคนที่มาเจอบักหำน้อยก็ไม่ใช่ใครครับพระเอกของเราบักชาลีนั่นเอง พอบักชาลีเห็นบักหำน้อยกำลังร้องไห้นะครับ ก็เลยอุ้มขึ้นมา แล้วก็มองซ้ายมองขวาดูว่า เอ๊ะ ลูกใครวะ และบักชาลีก็เจอเจ๊คนหนึ่งครับที่เข็นรถเข็นเลี้ยงลูกตัวเองมา บักชาลีก็เลยคิดว่านี่เป็นลูกของอาเจนะครับ ก็เลยเอาเด็กเนี่ยใส่รถเข็น เจ๊ก็โวยวายใหญ่เลยครับ เพราะว่าลูกเธอมีคนเดียวและนี่ก็ไม่ใช่ลูกเธอ บักชาลีก็เลยตัดสินใจครับ วางเจ้าบักคำน้อยเนี่ยไว้ตรงที่ข้างถังขยะเหมือนเดิม แต่ว่าเผอิญตำรวจก็มาเห็นเข้าจนได้ครับ บักชาลีก็เลยอุ้มบักคำน้อยกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินหนีไป แล้วก็มาเจอคุณตาคนหนึ่งครับ บักชาลีก็เลยไปทำทีว่าเชือกรองเท้าหลุดนะครับ แล้วก็ฝากคุณตาเนี่ยให้อุ้มบักคำน้อยให้หน่อย พอบักชาลีผูกเชือกรองเท้าเสร็จนะครับ ก็ชิ่งหนีเลย แม่ทิ้งความซวยมาให้กูซะแล้ว พอคุณตาตามบักชาลีไม่ทันนะครับเขาก็เลยตัดสินใจเอาบักหำน้อยเนี่ยใส่รถเข็นของใครก็ไม่รู้ และแกก็จากไปนะครับ ซึ่งไอ้รถเข็นเนี่ยก็เป็นรถเข็นของอาเจคนเดิมแหละครับ พออาเจมาเห็นบักหำน้อยที่อยู่ในรถเข็นก็จำได้ครับว่าคือเด็กที่ชาลีอุ้มมา แล้วเธอก็เห็นชาลีที่เดินมาอย่างไม่รู้ไม่ชี้นะครับ เธอก็เลยเอาร่มฟาดหัวกระบาลชาลีไปหลายที แล้วก็ฟ้องตำรวจนะครับว่าบักชาลีเนี่ยเอาลูกมาทิ้งให้เธอ บักชาลีก็เลยจนใจครับก็เลยต้องอุ้มบักหำน้อยมาด้วย แล้วเขาก็หนีมาตรงฟุตบาทนะครับ พอชาลีเห็นท่อน้ำนะครับ ตอนแรกเขาก็เลยคิดว่าจะทิ้งบักหำน้อยนี่ลงท่อดีไหม แต่คิดไปคิดมาปรากฏว่าเขาไม่ทำดีกว่าครับ เพราะว่ามันบาปกรรม บวกกับบักหำน้อยนี่ก็น่ารักนะครับ แล้วก็ว่าง่าย พอชาลีอุ้มเนี่ยเขาไม่ร้องเลย บักชาลีก็เลยเอ็นดูบักหำน้อยขึ้นมาครับ แล้วเขาก็ได้หยิบจดหมายที่ติดตัวมากับบักหำน้อยนะครับขึ้นมาอ่าน เนื้อความก็ประมาณว่าช่วยดูแลและให้ความรักเด็กน้อยคนนี้ด้วยอ่ะไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ในที่สุดบักชาลีก็ตัดสินใจเลี้ยงดูเด็กคนนี้ครับ พอกลับมาถึงบ้านนะครับ บักชาลีก็เจอเพื่อนบ้านผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้า พวกเธอก็เลยถามนะครับว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไร บักชาลีตอนแรกก็คิดไม่ออกครับ แต่พอคิดออกเขาก็เลยบอกว่าเด็กคนนี้ชื่อจอห์นแม่ชื่อโหลชิบหาย ต่อมานะครับ พอดีนางเอกก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าไม่ควรทิ้งลูกไป เธอก็เลยจะเอาลูกกลับคืนมานะครับ แต่ปรากฏว่ารถของเศรษฐีที่เธอเอาลูกมาฝากไว้ปรากฏว่ามันหายไปแล้ว แล้วเธอก็ไปกดกิ่งหน้าประตูบ้านเศรษฐีนะครับ ก็มีพ่อบ้านออกมารับ แล้วก็เธอก็บอกว่าเธอเอาลูกมาฝากไว้ที่รถของเศรษฐีแต่ว่ารถหายไป แล้วคนขับรถก็บอกมานะครับว่ารถถูกขโมยไปแล้ว นั่นแหละครับ พอนางเอกได้ยินอย่างนั้นก็เป็นลมไปเลย ส่วนบักชาลีนะครับที่ดูแลบักหำน้อยจอนอยู่เนี่ยก็อาศัยข้าวของเครื่องใช้ของตัวเองเนี่ยในบ้านมาปรับแต่งให้ใช้กับเจ้าเด็กน้อยนะครับ อย่างเช่นใช้กาน้ำแทนขวดนม หรือไม่ก็ตัดเอาผ้าห่มเนี่ยมาเป็นผ้าอ้อมแทน 5 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก บักหำน้อยจอนก็โตขึ้นมาแล้วครับ บักชาลีก็ดูแลจอนเป็นอย่างดีครับตราบเท่าที่ผู้ชายจนๆคนหนึ่งจะทำได้ และสองพ่อลูกก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับ โดยจอนก็ทำหน้าที่ไปแอบเอาก้อนหินเนี่ยไปปาใส่กระจกชาวบ้านเขา และบักชาลีก็เป็นช่างซ่อมกระจกนะครับ แม่ทีมเวิร์คขนาด ในระหว่างที่บักหำน้อยจอนนี่ก็ไปปากระจกบ้านคนอื่นอยู่นะครับ ก็เจอตำรวจเข้า ตำรวจก็เลยถามนะครับว่าทำอะไร จอนก็บอกว่าก็เล่นซนตามภาษาเด็กเฉยๆ แล้วก็อาศัย skill หลบหลีก AGI level 99วิ่งหนีตำรวจไปตอนตำรวจเผลอ แม่เหมือนพ่อมันจริงๆ แต่ตำรวจก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าทำไมหลังจากบักหำน้อยจอนเนี่ยปากระจกแตกทำไมบักชาลีถึงมาซ่อมกระจกได้เร็วกว่าโทรสั่งพิซซ่า แถมบ้านที่บักชาลีซ่อมกระจกอยู่เนี่ยก็เป็นบ้านคุณตำรวจเองนะครับพอเมียคุณตำรวจกำลังจะจ่ายตังค์นะครับคุณตำรวจก็ขู่ชาลี เพราะว่าเขาจับไตได้แล้วว่าจอนกับบักชาลีนี่ฮั้วกัน บักชาลีก็เลยไม่เอาตังค์นะครับแล้วก็เดินหนีคุณตำรวจไป และคุณตำรวจก็ไล่ตามบักชาลีกับบักคำน้อยไปนะครับทั้งสองคนก็วิ่งหนีคุณตำรวจไปซวยชิบหายเจอบ้านตำรวจ แต่แล้วบักชาลีก็ไปซ่อมกระจกอีกบ้านหนึ่งครับ โดยหารู้ไม่ว่านี่ก็บ้านตำรวจอีกเหมือนกัน ระหว่างที่ซ่อมกระจกนะครับบักชาลีก็เลยพูดหยอกล้อกับเมียตำรวจแล้วก็แตะอังไปหลายที พอผัวเข้ามาถึงก็โดนเล่นเลยครับ และสองพ่อลูกก็ใช้ skill หลบหลีก AGI level 99หลบการจับกุมของตำรวจไปได้สำเร็จ เฮ้อซวยชิบหาย ไปบ้านสองหลังเป็นบ้านตำรวจหมดเลย ตัดกลับมาฝั่งนางเอกครับ ตอนนี้เธอก็ร่ำรวยแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เธอเป็นเมียเศรษฐี เศรษฐีแกก็ใจดีนะครับ เขาเองก็ว่าจ้างให้หนังสือพิมพ์เนี่ยช่วยประกาศหาลูกของนางเอกด้วย แถมก็ยังซื้อดอกไม้ช่อใหญ่มาปลอบใจนางเอกทุกวัน ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะร่ำรวยแล้วก็อยู่อย่างสุขสบาย แต่ใจเธอก็ไม่สงบครับ เพราะใจเธอยังคิดถึงลูกของเธอเสมอ เธอก็เลยมักไปที่สลัมครับ แล้วก็เอาของขวัญเนี่ยไปแจกเด็กๆ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้เจอลูกของเธอนะครับ พอนางเอกเจอคุณแม่คนหนึ่งครับที่อุ้มเด็กทารกอยู่ เธอก็เลยบอกว่าขออุ้มหน่อย แน่นอนครับแม่ของเธอก็ให้ พออุ้มเด็กทารกนางเอกก็เลยคิดถึงลูกของตัวเองขึ้นมาครับ แล้วก็คิดขึ้นว่า ถ้าเกิดตอนนี้ลูกเรายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะอายุประมาณ5ขวบแล้ว และพอดีบักจอนก็ออกมาพอดีครับนางเอกก็เลยเอ็นดูแล้วก็ยกของเล่นให้จอนเนี่ยไป2ชิ้น โดยหารู้ไม่ว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือลูกของเธอเอง ในวันต่อมานะครับบักจอนก็ออกมาเล่นคนเดียวแล้วก็เอาของเล่นที่ได้มาเนี่ยมาเล่น แต่จู่ๆไอเด็กจิกโกก็แย่งของเล่นของจอนแล้วก็โยนทิ้ง จอนกับไอเด็กจิกโกก็เลยต่อยกันครับ และผู้ใหญ่ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยมามุงดูกัน แล้วก็เชียร์บักจอนใหญ่เลยครับ เพราะว่าบักหำน้อยจอนนั้นเล็กพริกขี้หนูตัวเล็กกว่าแต่ออกหมัดได้ดีกว่าเยอะเลย แต่พอบักชาลีมาเห็นก็มาห้ามทับครับ แต่ชาวบ้านก็ห้ามไว้ก่อนเพราะว่าอยากให้บักจอนเนี่ยสู้ต่อเพราะบักชาลีเห็นว่าบักจอนลูกตัวเองเนี่ยเก่งก็เลยให้สู้ต่อครับ แล้วก็ชนะจนได้ ระหว่างที่พักยกนะครับ บักชาลีก็เลยจะให้น้ำลูกตัวเอง แม่เต็มเต็มส่วนไอเด็กจิโกนะครับก็งอแงที่แพ้ แล้วพี่ชายของเขาก็มาพี่ชายของเขาก็เป็นจิโกประจำซอยนะครับไอเด็กจิโกก็เลยฟ้องพี่ชายตัวเองนะครับว่าไอ้บักคำน้อยเนี่ยมาตีเขาจิโกก็เลยบอกให้ชาลีนะครับให้เอาบักคำน้อยเนี่ยมาต่อยกับน้องเขาตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชาย แต่ผลออกมาก็เหมือนเดิมครับไอ้บักคำน้อยจอนเนี่ยก็ชกไอ้จิโกเด็กเนี่ยล้มไปหลายที แต่บักชาลีก็รีบตัดสินให้ลูกตัวเองแพ้เลยครับเพราะว่ากลัวโดนจิโกเล่น แต่ว่าเขาก็โดนจิโกเล่นจนได้พอตำรวจเข้ามาห้าม ก็โดนจิโกชกไปหมัดเดียวจอด บักชาลีก็เลยวิ่งหนีหางจุกตูดแล้วก็หลบหลีกการโจมตีของจิโกเพราะว่าถ้าโดนหมัดเดียวเนี่ยรับรองเดี้ยงแน่นอน เพราะว่าไอ้จิโกเนี่ยมันต่อยอิฐแตกแถมต่อยเสาไฟยังงอเลย แต่สุดท้ายบักชาลีก็โดนจับได้ พอจิโกกำลังจะเงื้อหมัดต่อย นางเอกก็เลยมาห้ามไว้ครับ พอจิโกโดนนางเอกพูดกล่อมหน่อยนะครับเขาก็ยอมใจอ่อน เขาก็เลยขอโทษชาลีแล้วก็ยอมให้ชาลีอัดเข้าไปทีนึงครับ แต่บักชาลีมันไม่ได้เอาคืนทีเดียวครับ มันเอาคืนหลายที พอโดนเอาคืนหลายที จิโกก็โกรธเอาสิครับ แต่บักชาลีก็อาศัยความไวนะครับ แล้วก็ใช้ก้อนอิฐเนี่ยตีหัวจิโกไปหลายที แล้วก็ใช้เทคนิคจุกและเคาน์เตอร์ จุกและเคาน์เตอร์ จุกอ่ะพอแล้ว แต่จิโกก็ไม่พอใจครับ บักชาลีก็เลยจุกและเคาน์เตอร์อีกที และบักชาลีก็หนีเข้าบ้าน แล้วก็แถมให้อีกหนึ่งดอก และจิโกก็เดินมึนกลับบ้านไปครับพอเหตุการณ์สงบลง บักชาลีก็เลยออกตามหาลูกครับ และนางเอกก็เลยอุ้มบักคำน้อยจอนเนี่ยมาหาชาลีแล้วก็บอกว่าตอนเนี้ยบักคำน้อยจอนเนี่ยไข้ขึ้น เธอก็เลยบอกให้ชาลีเนี่ยเอาบักคำน้อยจอนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเธอจะตามหมอมาให้นะครับ ในเวลาต่อมา คุณหมอก็มาที่บ้านชาลีครับ คุณหมอก็เลยให้ชาลีเนี่ยอมประหลอดแล้วก็วัดชีพจร เอ้ยเดี๋ยว คนที่ป่วยคือบักจอนไม่ใช่เหรอ นั่นแหละครับหมอก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าตรวจผิดคนพอคุณหมอจะถามอาการบักจอนจากชาลีนะครับ คุณหมอก็ดันลืมเอาหูฟังออก บักชาลีก็พยายามบอกคุณหมอนะครับว่าบักจอนเนี่ยไอและมีไข้ แต่คุณหมอก็ฟังไม่ได้ยินสักที บักชาลีก็เลยพูดกรอกหูฟังแม่งเลย แม่หูเกือบแตก และคุณหมอก็ซักประวัติของจอนนะครับจากชาลี บักชาลีก็เลยบอกหมอนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆ และบักชาลีก็เลยเอาจดหมายที่ติดมากับจอนตอนเก็บมาเลี้ยงนะครับให้คุณหมอดู คุณหมอก็รู้เลยครับว่าบักชาลีเนี่ยเก็บบักจอนมาเลี้ยงโดยผิดกฎหมาย แต่คุณหมอก็ไม่พูดอะไรนะครับ แต่เขาก็เก็บจดหมายไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็บอกว่าอีก 3 วันนะครับเขาจะกลับมาดูอาการบักจอนใหม่ 3 วันต่อมา ดูเหมือนว่าอาการของบักจอนจะเริ่มดีขึ้นแล้วครับแต่จู่ๆก็มีรถของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาจอดหน้าบ้านใช่แล้วครับเขาจะมารับตัวจอนไปแต่ชาลีไม่ยอมครับเพราะเขารักบักจอนเหมือนลูกแท้ๆถึงแม้เขาจะเก็บบักจอนเลี้ยงมาแบบผิดกฎหมายก็ตามนั่นแหละครับบักชาลีก็เลยขัดขืนแต่ว่าชาลีโดนลุมครับก็เลยสู้ไม่ไหวบักจอนก็เลยช่วยพ่อตัวเองครับโดยการเอาค้อนเนี่ยตีหัวเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกคุณตำรวจมาช่วยนะครับพอตำรวจเข้ามาทุกอย่างก็เลยชุลมุนแต่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็จับจอนขึ้นรถไปได้ส่วนบักชาลีก็โดนล็อกตัวนะครับแต่เขาก็ดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งหนีขึ้นไปบนหลังคาตำรวจก็ไล่ตามบักชาลีไปนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ก็ขับรถออกไปแต่ระหว่างที่บักชาลีหนีตำรวจบนหลังคานั้นเขาก็วิ่งมาดักหน้ารถทันครับแล้วก็อัดเจ้าหน้าที่ตกรถพอรถจอดเขาก็ไล่เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งให้หนีไปและสองพ่อลูกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งครับแต่ตอนนี้เขากลับไปที่บ้านไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเขากลับไปจะโดนเจ้าหน้าที่ตามตัวได้ตัดมาที่บ้านเก่าของชาลีครับพอคุณหมอมาที่บ้านปรากฏว่าทั้งสองพ่อลูกไม่อยู่เป็นเวลาเดียวกับที่นางเอกมาเยี่ยมบักจอนนะครับเธอก็บอกกับคุณหมอนะครับว่าเธอจะมาเยี่ยมบักจอนแต่คุณหมอก็บอกนะครับว่าบักจอนไม่อยู่แถมหายไปทั้งพ่อทั้งลูกคุณหมอก็เลยเอาจดหมายที่ชาลีใช้เป็นหลักฐานเนี่ยเอาให้นางเอกดูพอนางเอกอ่านจดหมายก็ถึงกับช็อกเลยครับและเธอก็รู้แล้วว่าบักจอนนี่คือลูกชายของเธอตัดกลับมาที่บักจอนและบักชาลีครับในตอนนั้นก็เป็นตอนคืนทั้งสองพ่อลูกก็เลยต้องหาที่ซุกหัวนอนกันครับบักชาลีก็เลยมาที่โรงแรมคนจนนะครับแต่บักชาลีก็หลอกเจ้าของโรงแรมนะครับว่าเขามาคนเดียวเพราะว่าจะได้จ่ายตังค์แค่คนเดียวแล้วก็ให้บักจอนแอบเข้ามาทางหน้าต่างนะครับแต่สุดท้ายก็โดนเจ้าของโรงแรมจับได้ครับแล้วเขาเลยต้องจ่ายตังค์2คนพอสองพ่อลูกหลับเจ้าของโรงแรมก็เลยอ่านหนังสือพิมพ์ครับและเขาก็ไปอ่านเจอข่าวประกาศเด็กหายโดยในประกาศเขียนว่าประกาศเด็กหายต้องการตัวเด็กผู้ชายอายุ5ขวบที่มากับผู้ชายตัวเล็กตีนเป็ดและหนวดจิ๋มเงินรางวัล 1,000 เหรียญถ้าหากพาเด็กมาที่สถานีตำรวจได้จะได้รับเงินรางวัลนั่นแหละครับพอเจ้าของโรงแรมอ่านประกาศเสร็จเขาก็รู้ทันทีว่าบักจอที่มากับบักชาลีเนี่ยคือเด็กคนเดียวกันที่อยู่ในประกาศเขาก็เลยอาศัยตอนที่บักชาลีหลับสนิทนะครับ แล้วก็อุ้มบักจอนไปที่สถานีตำรวจพอสักพักหนึ่งครับบักชาลีก็รู้ตัวว่าบักจอนหายบักชาลีก็เลยกระวนกระวายร้อนรนนะครับแล้วก็หาบักจอนให้ควักหาไปทั่วเมืองตลอดทั้งคืนแต่ก็ไม่เจอแน่นอนครับเพราะว่าบักจอนนี่ถูกพาตัวมาที่สถานีตำรวจแล้วพอนางเอกได้รับแจ้งนะครับว่าเจอตัวจอนแล้วเธอก็มาหาจอนนะครับแล้วก็แสดงตัวเลยว่าเธอคือแม่แท้ๆของจอนกลับมาที่ฝั่งของชาลีครับหลังจากที่ชาลีหาตัวบักจอนหลายวันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทั้งเศร้าทั้งเหนื่อยแต่ชาลีก็กลับมาที่บ้านเก่าของเขาครับ แต่บ้านก็โดนปิดไปแล้วด้วยความอ่อนล้าบักชาลีก็เลยนอนหลับตรงหน้าประตูครับแล้วเขาก็ฝันว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างกลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็กลายเป็นเทวดารวมถึงบักหำน้อยจอนด้วยนะครับตอนนี้เขากลายเป็นเทวดาตัวน้อยไปแล้วพอบักชาลีเจอหน้าจอนอีกครั้งก็โอบกอดกันเลยครับและบักจอนก็พาบักชาลีไปติดปีกเพื่อที่จะได้เป็นเทวดาเหมือนกันแล้วก็มีความสุขในโลกแห่งความฝันแม้แต่บักจิกโกที่เคยต่อยกับชาลีคราวก่อนนะครับในโลกแห่งความฝันเขาก็เป็นเทวดาด้วย แล้วเขาก็พาเมียมาด้วยนะครับ แต่ก็มีปีศาจร้ายมากระซิบข้างหูเมียของจิโกนะครับว่าให้เธอเนี่ยมายั่วยวนชาลีให้ตกหลุมรักเธอ ระหว่างที่เธอกอดจูบกับบักชาลีอยู่นั้น จิโกแฟนเธอก็กลับมาครับ แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะตอนนี้เขาใจดีแล้วก็เป็นเทวดา แต่แล้วปีศาจร้ายก็มากระซิบข้างหูจิโกครับเพื่อให้จิโกหึงหวงแฟนตัวเอง แล้วก็ไปต่อยกับชาลีนะครับ จนตำรวจต้องมาห้าม คุณตำรวจก็เลยต้องแยกตัวบักชาลีออกมานะครับ แต่บักชาลีก็ขัดขืนการจับกลุ่ม แล้วก็ใช้ skill หลบหลีก AGI level 99 บวกกับการติดปีก บินหนีคุณตำรวจ คุณตำรวจก็เลยหมั่นไส้ควัก.38ขึ้นมายิง 3 นัด ปักปักปักชาลีก็เลยร่วงลงมาตาย แล้วคุณตำรวจก็พยายามเขย่าชาลีให้ตื่นนะครับ และแล้วบักชาลีก็ตื่นขึ้นมาจากโลกแห่งความฝัน คุณตำรวจก็บอกกับชาลีนะครับว่ามีคนอยากพบตัว คุณตำรวจก็เลยพาชาลีนะครับไปที่บ้านของเศรษฐี และบักชาลีก็ได้เจอบักจอนน้อยอีกครั้งครับ นางเอกซึ่งเป็นแม่แท้ๆของบักจอน เธอได้เชิญชาลีมาอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกับเธอ จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนเด็กน้อย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่ผมชอบมาก แล้วท่านผู้ชมล่ะครับรู้สึกยังไงกับบักชาลีตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาละครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ